สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการสรุปข่าวเช้าโดย ATFX นะครับ วันนี้นะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะ ก็หลังจากที่เล่นกันมา สนุกสนุกกันช่วงสัปดาห์แรกนะครับสองที่ต่อมานิ่งกริบนะครับ อาทิตย์นี้ก็น่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นบ้างนะครับผมเพราะว่าเริ่มเห็นการเคลื่อนที่ของตลาดที่น่าสนใจแล้วนะ สัปดาห์นี้ครับถ้าตามตารางเลยนะ เราจะมีข่าวสำคัญอยู่สามข่าวนะครับผมข่าวแรกจะมาวันพุธแต่รีบอ่านทางนี้ทำไมก็คือต้องบอกก่อนไงจะได้ทันกันนะครับวันพุธช่วงเช้านะครับจะมีประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะครับผมหรือความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่บอกว่าเศรษฐกิจจริงๆแล้วในระดับการบริโภคเนี่ยมันดีหรือไม่ดีคนกล้าใช้ตังค์หรือเปล่า ตอนนี้คาดการณ์กันว่าจะออกมาแย่นะครับก็น่าจะกดดันค่าเงินออสเตรเลียมาได้นะจริงๆมากดดันแต่วีคที่แล้วแล้วล่ะก็ถ้าออกมาดีกว่าคาดนะครับถ้าออกมาดีกว่าคาดจะเป็นผลดีกับค่าเงิน เอ ยู ดี ออสเตรเลีย เอ ยู ดี ดอลลาร์นะครับผม แต่ถ้าออกมาแย่กว่าคาดก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกัน ในคืนเดียวกันนะครับจะมีประกาศแถลงการ เอฟ โอ เอ็ม ซี Statement นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เอฟ โอ เอ็ม ซี Statement จะเป็นช่วงเวลาที่ธนาคารกลางของสหรัฐครับผมมาเปิดเผยสองเรื่องหลักเรื่องแรกคือมุมมองเศรษฐกิจว่าเขามองเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะครับเรื่องที่สองคือจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรไหมเขาจะพยายามหาอยู่แค่สองอย่างนี้แหละนะจะหาอยู่แค่สองอย่างนี้แหละในการตัดสินใจดูว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะเป็น bullish ดีไหมหรือจะเป็น bearish ต่อไปนะครับผม สามนะครับอันที่สำคัญที่สุดๆไปเลยก็คือ จี ดี พี ของอเมริกานะครับ ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันน่าจะไม่ต้องบอกว่าสำคัญยังไงนะครับผมก็รอติดตามกันต่อไปนะครับเอาล่ะเบื้องต้นเดี๋ยวผมส่งข่าวให้คุณหนุ่มคุณมิ้วก่อนนะเดี๋ยวถึงเวลาช่วงคุยกราฟเดี๋ยวมาเจอกันต่อนะครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวโควิดนะคะ อันนี้จะเป็นข่าวของประเทศอิสราเอลนะคะ ว่าตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮากันมาก เพราะว่าที่อิสราเอลเนี่ยก็ติดโควิดกันหลักหมื่นคนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาฉีดวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์นะคะ ฉีดไปแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ราย แต่มีผลตรวจว่าประมาณ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีผลตรวจโควิดเป็นบวกนะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่น กว่ารายเนี่ย ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าได้รับวัคซีนแค่เข็มแรกเข็มเดียวนะคะ ก็เลยร่างกายยังไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ก็เลยฉีดไปเข็มเดียว แล้วก็อาจจะมีการติดนะคะ แต่เขาพบว่าอีก หกสิบเก้า รายเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้ว สอง เข็มนะคะ วัคซีนเนี่ยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมินะคะ แต่ว่าก็ยังติดไวรัสอีกนะคะ ก็เลย จะมีการตั้งข้อสังเกตว่าตัววัคซีนเนี่ยได้ผลจริงหรือเปล่า หรือว่าไวรัสกลายพันธุ์หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เลยเป็นข่าวใหญ่ฮือฮา แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรออัปเดตต่อไปเนาะว่าที่ประเทศอื่นที่เขาฉีดของไฟเซอร์เนี่ยมีการติดเชื้อด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งหลักๆตอนนี้ก็จะมีที่อังกฤษกับอเมริกานะคะ ที่ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ด้วยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตนะคะ ว่าที่อเมริกาเนี่ยตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนให้ประชาชนไปแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านโดสนะคะ ยี่สิบ ล้านโดสเนี่ยถ้าฉีด แค่เข็มแรกก็ได้ประมาณ ยี่สิบ ล้านรายเนาะซึ่งประชากรของอเมริกาก็มีอยู่ประมาณ สามร้อย ล้านกว่านะคะก็ ยังยังไม่ถึง สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรนะคะแต่ก็ว่าถือถือว่าการฉีดก็ได้คืบหน้ามากขึ้นแล้วนะคะแล้วอันนี้จะเป็นข่าวว่าคุณโจไบเดนเนี่ยก็เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกาเนี่ยเขาก็จ่อจะลงนามห้ามผู้เดินทางมาจากแอฟริกาใต้อังกฤษแล้วก็บราซิลเข้าสหรัฐนะคะเพราะว่าที่แอฟริกาใต้เนี่ยก็ถ้าใครตามข่าวโควิดก็จะทราบว่ามีไวรัสกลายพันธุ์เกิดขึ้นแล้วนะคะซึ่งสายพันธุ์เนี่ยไม่ซ้ำกับที่อังกฤษที่อังกฤษเนี่ยกลายพันธุ์เหมือนกันแต่อังกฤษเนี่ยจะแพร่เร็วแต่ที่แอฟริกาใต้เนี่ยจะรุนแรงนะคะแล้วที่บราซิลก็มีข่าวกันไวรัสกลายพันธุ์เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็อัปเดตสั้นๆเนาะเพราะว่าข่าวโควิดเนี่ยไม่ได้กระทบกับกราฟโดยตรงนะคะแต่ว่าเป็นให้ บอกอัปเดตไว้นะคะเพราะว่าโรคนี้น่าจะอยู่กับ เราไปอีกสักพักใหญ่เลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็จะมีตัวอัปเดตข่าวว่าบริษัท ในอเมริกานะคะจะมีการประกาศผลรายไตรมาสนะคะคุณจ๊อบ อันนี้ที่มีว่ามาในวีคนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสิบ สี่บริษัทสี่บริษัทนะคะเดี๋ยวมิวขอขยายจอนะคะ
จริงๆ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่นักเล่นนักลงทุนนะครับ จริงๆ ทั้งในแง่ปัจจัยพื้นฐานเอง แล้วก็เทคนิคเองนะครับ จะค่อนข้างระมัดระวังในการลงทุนช่วงนี้นะฮะ ถ้าใครที่ไม่มีพื้นฐานในการลงทุนหุ้นมาก่อน ผมอยากจะบอกเลยว่า ในช่วงเวลาที่งบออกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้าง critical มากๆนะครับสำหรับการลงทุนนะครับ เบื้องต้นของ Microsoft ก็เนี่ยเขาคาดการณ์นะ คาดการณ์ว่ารายได้ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆสี่สิบ billion นะครับผมดอลลาร์สหรัฐ ถามว่าตัวเลขคาดการณ์ตัวนี้ความหมายมันคือยังไง ความหมายมันคืออย่างนี้ครับ การที่เขาคาดการณ์เนี่ยคือเขาพยายามเอา story ต่างๆนะครับ เรื่องราวหรือโปรเจกต์ต่างๆที่ Microsoft เคยเปิดเผยเนี่ยมาคาดการณ์ไว้ว่าด้วยสถานการณ์ที่เขาเล่าเท่าที่เขารู้เนี่ยรายได้หรือกำไรน่าจะออกมาเท่าไหร่ ถ้ามันออกมาน้อยกว่าคาดนะครับ เป็นผลร้ายกับราคาหุ้นแบบหนักๆเลยนะครับ แต่ถ้ามันออกมาดีกว่าคาด ก็มีโอกาสที่ราคาหุ้นจะเปิด gap ข้ามแนวต้านไปเลยเหมือนทองเมื่อตอนต้นปีนะครับ มันอาจจะเล่นแบบนั้นแทน อันนี้คือรวมหมดเลยนะคุณมิ้ว ทั้ง Microsoft Tesla Apple ทั้งสามตัวนี้เลยน้องที่จะมีการประกาศงบออกมานะครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเอ่อ Microsoft ก็จะมีวิเคราะห์กราฟให้ด้วยนะคะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้สไลด์ไม่ไป <laughs> เดี๋ยวสักครู่ค่ะโอ้น่าจะค้างตอนนี้คุณจ๊อบเห็น
อ่าตอนนี้อยู่
Apple หรือเปล่าคะ
Apple ครับอ่า Apple
โอเคค่ะ
Apple ตัวนี้คาดการรายได้เยอะเหมือนกันนะ เพิ่มจากไตรมาสก่อนอยู่ขึ้นมาเกือบเท่าหนึ่งนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็น story เรื่องของการ อ่า จริงๆจริงๆงบอันเนี้ยต้องบอกว่าวิธีการนับไตรมาสเขาเนี่ยมันนับไม่เหมือนกับปกตินะ เขาคาดว่ามันจะขึ้นมาจากพวก ขอแป๊บนึงได้ไหมอันนี้ขอแป๊บ สำหรับของ Apple เองนะครับ ก็มีการคาดการณ์กันนะว่า อัตรากำไรต่อหุ้นเนี่ยจะอยู่ที่ราว หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เหรียญต่อหุ้นนะครับผมถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะนะ ถ้าเราลองไล่ดูจากช่วงเวลา สอง ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วขึ้นมา หนึ่งจุดสี่ นะครับ ถ้ามันออกมาได้มากกว่า หนึ่งจุดสี่ เนี่ย น่าจะสนุกสนานกันเลยล่ะสำหรับนักลงทุนของ Apple นะครับผมต้องระมัดระวังให้ดีนะ ช่วงเวลาการประกาศงบนั่นแหละจะเป็นช่วงที่เขาบอกเลยว่า นักลงทุนพื้นฐานจะยังอยู่กับมันต่อไหมนะครับ ที่เห็นบอกบัฟเฟตถือเยอะๆนะเขาก็จะตัดสินใจดูจากตัวเลขประมาณนี้แหละครับผมในระยะยาวนะ อ่ะเห็นอีกตัวหนึ่งคุณมิ้วบอกมี Tesla ใช่ไหมครับ อ๋อ เอ เอ พี แอล พร้อม breakout แล้วนะ พร้อมสุดๆไปเลย โอ้โห อ่ะ Tesla นะครับ Tesla ก็มีการประกาศงบเหมือนกัน น่าจะออกภายในสัปดาห์นี้นะครับ แถมอาทิตย์นี้มีประกาศเงินปันผลด้วยนะ ยี่สิบเจ็ด มกรานะครับผม การประกาศเงินปันผลเนี่ยค่อนข้างจะจูงใจให้มีการเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราตัดสินใจซื้อหุ้นวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบเจ็ด ได้ปันผลเลยไม่ใช่นะครับ อันนี้แค่ประกาศว่าจะจ่ายเงินปันผลเท่าไหร่ ซึ่งเราต้องตามต่อนะว่าเขาจะจ่ายวันไหนนะครับผม อันนั้นก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนเขาติดตามกันนะครับ เป็น หุ้นที่มีแบบสตอรี่เรื่องเล่าเยอะมาก แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีขาแช่งเยอะมากเลยนะเทสลาเนี่ย ก็รู้รอดูกันต่อแล้วกันครับ คิดว่าเราน่าจะได้เห็นอัปเดตอะไรจากผลประกอบการตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาเล่างบตัวนี้ให้ฟังตอนที่งบมันออกไปแล้วนะ
แล้วก็ตัว Tesla หรือว่า Microsoft หรือหุ้นต่างๆที่เรามาให้ดูนะคะ ตัว เอ ที เอฟ เอ็กซ์ ของเราก็มีให้เทรดทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายค่ะ
อ่า
คุณจ๊อบจะเป็น Facebook นะคะ
Facebook นะครับ Facebook เนี่ยเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ผมว่าทุกคนก็รู้จักกันมาดีอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องจะต้องเล่าว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ถ้าใครที่เคยทำโฆษณาการตลาดออนไลน์นะครับ น่าจะรับรู้ ความรู้สึกกับ Facebook คล้ายๆกันว่าค่าโฆษณามันอยู่ในทิศทางที่เรียกว่าเป็นขาขึ้น exponential เลยอ่ะ มันแพงขึ้นแพงขึ้นตลอดเวลา
แพงค่ะ
ซึ่งถ้ามันแพงขึ้นอ่ะแปลว่าคนที่รวยก็ต้องเป็น Facebook ถูกไหมอ่าพอค่าโฆษณาแพงขึ้นเขาก็เลยคาดการณ์กันแหละครับว่าโอ้โหให้โตสามเท่าเลยเหรอนะฮะเทียบกับเมื่อปีเมื่อเมื่อไตรมาสที่แล้ว ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรตื่นเต้นน่ารอดูเหมือนกัน ผมว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับการติดตามงบการเงินของ Facebook กับ ไอ จี นะครับผมคือตัวเลข User นี่แหละว่ามีการเติบโตเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ผมเคยตามมาเมื่อปีที่แล้วอ่ะตัวเลขคนใช้มันเริ่มนิ่งแล้วล่ะ ต้องลองดูแหละว่า time อ่ะที่คน spend กับกับตัวแอปตัวเนี้ยมันยังอยู่ในช่วงเวลาที่มันเพิ่มขึ้นอยู่ไหม หรือว่ามันเทรนขาลงแล้วจริงๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนเขาจับตามองกันนะครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้นะว่า business ของเขาอะทำกำไรได้มหาศาลมากจริงๆนะครับ เป็น business แบบแพลตฟอร์มนะครับ
ค่ะ เป็นตัวสุดท้ายที่จะประกาศในสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวเรื่องวิเคราะห์กราฟเดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มต่อเลยค่ะ
มาครับ มาต่อกันที่การวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้ขอเสนอทองนะครับ ทองสัปดาห์ที่แล้วก็เรียกได้ว่าวิ่งวุ่นเลยนะครับ ทองนี่ขึ้นสุดลงสุดนะครับ เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่มีลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ วิ่งกันระดับ เจ็ดสิบ เหรียญภายในสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่ผมกังวลนะครับในในในการในในการที่ทองวิ่งแบบนี้ครับก็คือว่าเราจะเห็นว่ามันลงมาทำ new low ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มันขึ้นมาทำ new high ครับ สิ่งที่ผมกังวลก็คือมันจะฟอร์มตัวเป็น expanding triangle หรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่ายังจะไม่เห็นชัดเจนนะ แต่ก็แบบแอบหวั่นๆอยู่นะครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะนี้หรือเปล่านะ expanding แบบนี้นะฮะ อันนี้อันนี้คาดการณ์ไว้ก่อนนะ
โหถ้ามาจริงเนี่ย สายเทคนิคนี่ร้องฮือฮาฮือฮาเลยนะครับ
เป็น เป็น
เพราะว่ามัน pattern กิน stop loss เลยอะ pattern เนี้ย
แอบกลัวครับ แอบกลัวว่าจะเป็นแบบ expanding แบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมันมีทั้ง new low มีทั้งมีทั้ง new high นะครับ มันมันแบบมันแบบขยายออกไปทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มันมันไม่ได้เป็นมันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นแบบว่า channel ขึ้นไปเป็น channel up channel down อะไรพวกนี้นะครับ มันมันมันไม่สามารถมองแบบนั้นได้นะครับ จะเห็นว่าตัวถึงแม้ว่าจะเป็น time frame สี่ชั่วโมงก็ตามนะตัว body ก็ทำ new low นะครับ ตัว body ก็ทำ new high ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยิ่งเรามา mark ตัวตัว new low new high จาก time frame หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ จากตัว body ของมันนะฮะ แบบนี้ก็ยิ่งเห็นชัดว่าน่าจะเป็น expanding นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าจะเทรดนะครับ ถ้าถ้าหากว่ามันเป็น expanding จริงๆนะ อันนี้คือวางแผนการเทรด ถ้าถ้าเรามองว่ามันเป็น expanding นะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ใกล้กับจุดสูงสุดมากกว่าใช่ไหมครับ ใกล้กับจุดสูงสุดมากกว่า มันเพิ่งมาทำจุดสูงสุด ถ้าเป็น expanding จริง มันต้องลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ก่อน แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะ มันจะเป็น triangle แล้วก็ค่อยๆขยายออก แปลว่าหน้าเทรดของเราในสัปในสัปดาห์นี้นะครับ ควรที่จะเป็นหน้า sell มากกว่านะครับ ต้องหาจังหวะ short ให้ดีครับ เนื่องเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเรา short นะครับ ถ้าเป็น day trade เนี่ย เราสามารถ short แล้วก็ stop loss ใกล้ๆได้ อย่างตอนนี้มันอย่างตอนนี้ราคาพันแปดร้อยห้าสิบสี่ใช่ไหมครับ เราเราหาจังหวะ short ในตอนที่ราคามีความผันผวน แล้วก็มุ่งหน้าจะลงต่อนะครับ เราสามารถ set stop loss สั้นๆ ได้ อย่างอย่าง stop loss ที่พันแปดร้อยหกสิบแต่ถ้าเกิดใครเป็นสาย strategy ที่ที่เทรดยาวหน่อยนะครับ stop loss เราก็จำเป็นนะครับ ที่จะต้องเลื่อนขึ้นมาถึงข้างบนเลยถึงถึงตำแหน่ง high high เดิมที่มันเคยทำขึ้นมานะครับ ก็คือต้องสูงกว่าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนั่นเองนะครับ แปลว่า stop loss เราต้องอยู่ในระดับเกือบเกือบยี่สิบเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้น manage lot ให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเรา short ได้นะครับ ตำแหน่งที่เราควรจะ take profit นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งแรกผมให้เป็นตรงนี้ครับ low เดิมที่ที่มันทำมาในวันศุกร์นะครับ ในวันศุกร์ ราคา พันแปดร้อยสี่สิบสอง นะครับ จากนั้นก็ขยับลงมาอีกนะครับ ขยับลงมาอีก อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้คือราคา พันแปดร้อยยี่สิบแปด นะครับ นี่คือราคาที่เราควรจะ take profit อันที่สองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือ low เดิมนะครับ low เดิมคือราคา พันแปดร้อย ถ้วนนะครับ พันแปดร้อยหนึ่ง หรือว่า พันแปดร้อย ถ้วนนะครับ จะมีสามระดับนะครับ ที่จะให้ take profit นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ใช้เราไม่ใช้การวิเคราะห์แบบนี้นะครับ อาจจะเอา Fibo มาจับก็ได้นะครับ เอา Fibonacci มาจับ แล้วก็หาจุด retracement ของมันนะครับ จะเห็นว่าจุด retracement ของมันเนี่ย ก็จะตรงกับเป้าหมายแรกของเรานะครับ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าราคาร่วงลงมาปั๊บ โดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่ามันมีแนวของ Fibonacci นั่นเองนะครับ อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นระดับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูราคาก่อนนะครับ สามสิบแปดจุดสอง ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายนะครับ ที่ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ ห่างกันประมาณ สิบ เหรียญนะครับ แต่ละ แต่ละ target เนี่ยจะห่างกันราวๆ สิบ เหรียญด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เรากด short มาแล้วก็ตลาดมี volume นะครับ ที พี ของเราในแต่ในแต่ละรอบนะครับ ไม่ควรจะเกิน สิบ เหรียญนะ เพราะถ้า เอ่อ ถ้าเกิดเราอยากจะได้ profit สูงสุดนะครับ พอมาถึง สิบ เหรียญปั๊บรีบปิดออเดอร์เลยนะครับ อันนี้คือ profit สูงสุดที่ ที่ตลาดจะให้ได้ตามแนวเทคนิคนะ ตามแนวเทคนิคอันนี้คือไม่นับตอนที่ตลาดมีความผันผวนสูงมากๆนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งแล้วกัน อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ จะเห็นว่านะครับ Dollar Index นะครับ เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงอีกแล้วนะครับ เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงอีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ มันจะมีแนวรับอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดสอง นะครับ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดสอง ก็ไม่ไกลมากแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องดูครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัว Dollar Index นะครับ มีการทำ New High ทะลุขึ้นมานะครับ ทะลุ ทะลุตัว ตัวแนวต้านขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่าตอน ตอนแรกที่ราคามันไล่ลงมาแบบนี้นะครับ ราคามีการทะลุขึ้นมาทำ New High นะครับ ทะลุขึ้นมาทำ new high เสร็จแล้วก็ลงต่อเราต้องดูว่า พอราคาลงมา แตะตัวแนวรับ แล้วก็ จะลงจะสามารถลงมาแตะตัว แนวต้านเดิมนะครับ ที่ตอนนี้เป็นแนวรับไปแล้วได้หรือได้หรือไม่นะครับ พอถ้าเกิดถ้าเกิดพอมันแตะแล้ว ถ้าเกิดมันยังต่ำลงต่ำลงมา ต่ำกว่าตัว แนวรับอีกเนี่ย จะถือว่าตรงนี้มันเป็น false breakout นะครับ แล้วก็ ทิศทางก็น่าจะกลับตัวเป็นขาลงเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็จะส่งผลให้หลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ทั้งทั้งทองนะครับ อี ยู จี ยู เอ ยู เอ็น ยู ทั้งหลายนะครับ slash ดอลลาร์ทั้งหลายเนี่ยหรือแม้กระทั่ง ยู เจ แล้วก็ U Swiss Franc U Cat พวกนี้นะครับ จะทำให้ กลับกลับไปเป็นกลับไปเป็นพวกที่มีดอลลาร์ ดอลลาร์เป็นตัว quote currency นะครับ ก็จะกลายเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ที่มีดอลลาร์เป็น base currency อย่างพวก ยู เจ ยู เชฟ ก็จะกลายเป็นเทรนขาลงนะครับ กลับเป็นเทรนขาลงเหมือนเดิมตามที่มันเคยเป็นมานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ การวิเคราะห์ข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ